ลมเย็นเย็นตรงข้างทางเหมือนมีบางอย่างมาเติมในหัวใจ แค่เธอยิ้มก็เปลี่ยนโลกให้สดใส ให้หัวใจเติมความรักให้กันฉันมีความสุข แค่เพียงได้มองเธอ ก็ฉันมีความสุข กับช่วงเวลาเหล่านี้
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่เขื่อนลำปาวนะฮะในเขตจังหวัดของกาฬสินธุ์นะครับก็ข้างหลังครับก็จะเป็นประตูเขื่อนนะฮะวันนี้ก็มาชิวๆกันข้างนอกครับผมยังไม่ได้เสร็จเลย แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็น แหล่งฝั่งของชายหาดนะฮะที่คนเขาเล่น น้ำทะเลกันนะครับก็ตอนนี้ ลมเย็นมากแต่อากาศโคตรละร้อนเลยครับผม ก็เจอกันใหม่ครับข้างถือรองเท้าชูสองนิ้วไม่ได้นะ ก็ เจอกันใหม่ ก็ลืมบอกนะครับว่าที่นี่ไม่ใช่หาดจริงๆนะครับก็เป็นเขื่อนนี่แหละแต่เพราะว่าสถานที่ทำเลมันคล้ายๆทะเลจริงๆครับ ก็คือได้ฟีลของทะเลจริงๆที่หนึ่ง เล่นกันมันเชียว
เธอคือสีและสันมาเติมมาแต่งหัวใจ ให้เธอและฉัน ด้วยกันกับทุกคน